ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
พี่โก้โดนอีกแล้วล่าสุดเลยนะคะกับน้องดิว เดอะสตาร์เก้า
จ้ะ
เป็นยังไงครับพี่
ก็เรื่องของเรื่องก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีคนพามาฝากให้เข้าในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเซ็นสัญญากัน
นานหรือยังคะเรื่องเซ็นสัญญาพี่โก้
ประมาณสิงหาปีก่อนนะครับปลายปีก่อนถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะสิงหา
แต่ว่าเด็กคนนี้ยังเคยมีผลงานกับพี่โก้บ้างหรือยังคะ
ยังครับก็อยู่ในขั้นเตรียมการก็คือมีการส่งงานโฆษณาให้ไป cast แล้วแล้วก็มีการเรียนส่งไปเรียน acting แล้วครับ
พอมีข่าวออกมาว่าพี่โก้ทวงเงินสามหมื่นแล้วทางนู้นเขาติดต่อกลับมาบ้างไหมคะ
มีของคนที่พามาครับที่ที่ชื่อนนท์นะครับนนท์เนี่ยเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวแม่ดิวเนี่ยจะโอนมาให้จะโทรมาหา
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็เงียบอีกเมื่อวานซืน
แล้วก็ยัง
แต่หมายถึงถ้าทวงจริงๆเนี่ยทวงตั้งปลายปีก่อนแล้วก็ทวงมาโดยตลอดเขาก็ผัดผัดมาจนครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้โอนหลังจะโอนหลังปีใหม่แล้วนี่จนก็เลยปีใหม่มาจนหมดเดือน
คือตอนแรกที่ไปทวงนี่ทราบเหตุผลที่ทวงเพราะว่า
เหตุผลที่ทวงเพราะว่าบอกว่าให้มายกเลิกสัญญาก็คือก็เคลียร์เงินกันแล้วก็เขาก็จะได้เป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กับพี่โก้กี่ปีอะ
ห้าปีครับ
คือคือแปลว่าที่จะยกเลิกสัญญาเพราะว่าทราบว่าน้องเขาไปประกวดที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่ทราบเรื่องการประกวดแต่ว่าเราดูแล้วว่าน้องไม่มีวินัยในการทำงานก็คือให้ไปเรียน acting เนี่ยก็ไปแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ไปเลยหรือว่าให้ไป cast งานเนี่ยก็ไปแค่ครั้งเดียวเหมือนกันแล้วก็ไม่ไป
ว่ามีปัญหาก่อนที่น้องเขาจะไปประกวดหรอ
ใช่มีปัญหาอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นมายกเลิกสัญญาไปเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยเราก็เราก็คงไม่เอาดีกว่า
แปลว่าตอนนี้น้องมายกเลิกสัญญาหรือยังคะ
ก็ยังครับที่ทวงนี่หมายถึงทวงให้มายกเลิกสัญญานะ
การที่ดิวจะต้องยกเลิกสัญญานี่คือต้องจ่ายกี่แสนหรือว่าเห็นเห็นในอ่านข่าวว่าต้องห้าแสนกับอีกสามหมื่น
ไม่ไม่ครับคือข่าวครั้งแรกอาจจะสับสนเพราะจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะให้ข่าวด้วยคือเป็นการคุยกันกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาก็เป็นนักข่าวแล้วตอนแรกจริงๆยังบอกว่าอย่าเอาลงไหมเขาบอกว่าเอาลงเหอะพี่โก้ก็เลยเราก็โอเคแล้วข่าวตั้งแต่ตอนแรกเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจให้ข่าวเหมือนนั่งคุยกันทีนี้ปรากฏว่าก็คุยไปคุยมาเขาก็เลยเอาไปลงก็อาจจะสับสนคลาดเคลื่อนคือจะบอกว่าห้าแสนเนี่ยมันคือจำนวนตามสัญญาแต่โก้ขอน้องจริงเนี่ยแค่สามหมื่นมายกเลิก
คือสามหมื่นแบ่งเป็นสองหมื่นกับหนึ่งหมื่นเหรอคะ
เอ่อคือจริงๆอันนี้ก็สับสนอย่างนี้หน่อยคือสามหมื่นเนี่ยค่ายกเลิกสัญญากับโก้แต่หมายถึงว่าโก้เล่าให้เขาฟังว่าแต่ตอนแรกโก้ให้ให้ให้คนที่พามาเนี่ยเป็นค่าหาเด็กไปสองหมื่นแต่จริงๆอันนี้ไม่เกี่ยวกับดิวคนนั้นเขาก็ต้องคืนโก้มาต่างหากสองหมื่น
ก็คือคุณนนท์ก็คือหาเด็กมาให้พี่โก้ก็เลยให้เขา
ใช่ตอนนี้เมื่อดิวไม่ทำงานกับโก้คุณนนท์ต้องคืนมาสองหมื่นแต่ดิวเนี่ยเหมือนต้องจ่ายค่ายกเลิกสัญญาสามหมื่นซึ่ง ในจำนวนนั้นนะมีค่าเรียน acting แน่ๆแล้วหมื่นหนึ่งแต่สองหมื่นเหมือนกับค่าดำเนินการว่าเอาเราส่งงานน้องไปแล้วเราทำงานให้น้องแล้วโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าคุณนนท์ก็ไม่ต้องมาคืนเขาก็ได้ไป
ไม่ครับคุณนนท์ก็ต้องมาคืนสองหมื่นสิครับที่เขาเอาเงินโก้ไป
อ๋อ
คุณนนท์เนี่ยคือคืนเงินโก้ที่โก้ให้เขาไปสองหมื่นมาส่วนดิวเนี่ยคืนเป็นเอ่อให้เป็นค่ายกเลิกสัญญาสามหมื่น
ก็คือสองคนห้าหมื่น
ถ้าพูดชัดเจนใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้น้องก็ไปอยู่ฝั่งนั้นแล้วแล้วเราจะพูดอะไรออกมาบ้างไหมคะพี่
ก็ฝั่งนั้นหมายถึงว่าเดอะสตาร์
ใช่เดอะสตาร์ค่ะ
ก็จริงๆแล้วคือก็ไม่รู้จะพูดไงก็พูดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือจะบอกว่าในทางกฎหมายก็คือถ้าเขาเซ็นกับเดอะสตาร์ก็เป็นสัญญาซ้อนนะ
ค่ะแล้วมี
กลัวมีปัญหากับทาง
อืม
เอ็กแซ็กท์ ไหมคะ
กลัวมากถึงโก้ก็โทรไปปรึกษา เอ็กแซ็กท์ เลยคือจริงๆที่คุยกับเพื่อนนักข่าวเนี่ยคือเหมือนกับว่าจะขอเบอร์
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีการเล่าเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนแรกก็ไม่ตั้งใจอยากจะให้เป็นข่าวก็คือก็บอกว่าเราขอเบอร์ของใครที่ดูแล
อืม
เอ็กแซ็กท์ ได้ไหม
ค่ะ
ก็เขาก็ให้
แล้วมีการโทรไปเคลียร์กับทางเอ็กแซ็กท์หรือยัง
ก็โทรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาปรึกษาผู้ใหญ่แล้วติดต่อกลับมาอีกทีหนึ่ง
ได้รับคำตอบว่ายังไงคะพี่ อ๋อค่ะ
อ๋อ
ทางทีนี้พอข่าวออกมามันก็จะมีกระแสข่าวออกมาว่าพี่โก้โดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
มีคนด่าแน่ๆ
เหมือนแบบ เยอะทีเดียวพี่
ก็คุยกับก็คุยกับผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเบื่อไหมจริงๆคราวเนี้ยทำใจแล้วอะมันเริ่มแบบว่าแบบ
เบื่อไหมเบื่อไหมครับพี่โก้ ค่ะ ค่ะ
เอาเหอะคิดในใจคิดเลยว่าชาติเนี้ยฉันคงแก้ไม่ได้แล้วซวยไปแล้วก็ช่างมันเถอะใครจะมองยังไงก็ช่างเรา
แต่คือเด็กพี่โก้คนไหนที่มีกระแสแรงๆจะต้องขึ้นศาลทุกคนนะแล้วคนนี้จะต้องขึ้นศาลอีกไหมคะ
แต่ ก็คนนี้ก็ว่าอย่าเลยได้ไหมแค่สามหมื่นเองมาเคลียร์เหอะแต่บางคนก็ถามว่าอ่ะเพื่อนพูดตรงๆเลยเพื่อนนักข่าวก็ถามว่าพี่โก้ก็ให้น้องมันไปไม่ได้เหรอสามหมื่นบอกแต่คือเราก็ไม่ได้รวยนะพูดตรงๆเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะแล้วก็สามหมื่นก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะสำหรับโก้อยู่นะ
ค่ะ แล้วถ้าเขาไม่คืนเขาเงียบเขาเฉยไปเลยล่ะคะ
ก็อันนี้เดี๋ยวดูอีกที
จะฟ้องศาลไหมอะไรเงี้ย
แต่ถ้าฟ้องก็ไม่ใช่สามหมื่นแล้วนะเพราะว่าสามหมื่นไม่คุ้มค่าฟ้องนะ
ค่ะ คือจะต้องเรียกในเรื่องของสัญญา
ก็อาจจะเรียกตามสัญญาหรือเปล่าห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งทางเอ็กแซ็กท์มาปกป้องแล้วก็ให้พี่โก้เป็นคนยกเลิกสัญญาเองพี่โก้ทำไงคะ
ก็ใช่เอ็กแซ็กท์ยินดีจะจ่ายโกโก้โอเคนะจ่ายโก้สามหมื่นเลย
ถ้าเขาไม่จ่ายไงแต่ให้พี่โก้ยกเลิกสัญญาเอง
มันไม่ได้สิเพราะว่าเท่าที่ทราบนี่บางคนเวลาจะยกเลิกกับ
อ๋อ
เอ็กแซ็กท์ ก็ต้องให้ เอ็กแซ็กท์ สามหมื่นนะ
อ๋อเขาก็ต้อง
ค่ะ
เออก็ต้องจ่ายมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วหรือว่ามันเป็นมารยาทหรือเป็นลักษณะทางสัญญา
จ่ายเอง แต่พอพี่โก้ออกมาช่วงนี้เป็นช่วงที่น้อง
หลายคนมองว่าพี่สกัดดาวรุ่ง
อ่าสำหรับประเด็นสกัดดาวรุ่งเนี่ยถ้าโก้จะสกัดจริงๆนะโก้ร้อยเขาประกวดถึงวีคท้ายแล้วโก้สกัดดีกว่าไหม
อืม
อันนี้คือโก้อ่ะเป็นคนทำงานทำงานทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงโก้เพิ่งจะทราบข่าวเขาแล้วเข้ารอบแปดคนนี้เองก็เขาเพิ่งเข้าปุ๊บวันเสาร์ที่ผ่านมาโก้ก็ติดต่อ
ค่ะ ค่ะ
เอ็กแซ็กท์ ทันทีเลยโทรหาเพื่อนนักข่าวบอกขอเบอร์ทีมงาน
ค่ะ
เอ็กแซ็กท์ หน่อยอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ไม่ได้ตั้งใจสกัดเลยอืม
อืมคือไม่ได้ตั้งใจ
เราก็เคลียร์ของเรามาตั้งแต่ปลายปีก่อนแล้วแต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่เขาเป็นฝ่ายเลื่อนเราเลื่อนอีกเลื่อนเราเลื่อนอีกเราไม่ติดต่อมาเลย
มีติดต่อกับทางคุณแม่น้องเขาไหมคะพี่
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็คือตอนนี้เบอร์อะไรก็ไม่มีอะไร
คือคนที่พามาตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายก็คุยกับคนนี้ตลอดแต่ตอนหลังปรากฏว่าเขาก็ไม่ใช่พี่ชายแล้วเราก็เลยเอาแล้วยังไง
ค่ะ เพราะตอนนี้เบอร์น้องเขาเลยก็ติดต่อไม่ได้แหละ
ก็มีเบอร์แต่ว่าก็เขาเขาไม่รับสายโทรไปทีไรเขาก็ไม่รับสายไลน์ไปอ่านแล้วก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย
งั้นขออนุญาตถามกับ
อ๋อ
ฮะ
ที่เป็นประเด็นอยู่อะไรเงี้ยหลายคนมองว่าน้องดิวอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ฮะ ฮะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆต้องบอกตามตรงว่าโก้ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่คนที่พาเขามาฝากให้เนี่ยเขาโทรมาโวยวายว่าไปอยู่กับนายแบบคนหนึ่ง
ค่ะ
ไปอยู่ด้วยกัน
ใช่
แต่โก้ก็ฟังเขามาอีกทีนะโก้ก็เลยไม่ทราบว่าแต่จริงๆต่อให้เขาเป็นนะถ้าสำหรับโก้นะโก้โอเคนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ก็เป็นข่าวกันอะไรแบบคนนั้นเหมือนกันตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
โก้แค่โก้ซีเรียสตรงที่ว่าคุณมาทำงานให้โก้ไหมมีวินัยในการทำงานไหมแต่นี้เมื่อเขาไม่มาทำงานให้โก้เนี่ยมันเลยเป็นปัญหาแต่เรื่องส่วนตัวเขาจะเกย์ไม่เกย์โก้รับได้นะโก้ก็ไม่ใช่ผู้ชายแท้อยู่แล้วนะก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดมีข่าวแบบแว่วๆมาว่าจะมีภาพหลุดของน้องดิวกับเอมมี่
ใช่พี่โก้ว่าไงบ้างคะ
อันเนี้ยเพิ่งรู้อันเนี้ยเพิ่งรู้เลย
กลัวถูกมองว่าเป็นคนปล่อยไหมคะพี่
ตกใจ โอ้ยโนก็ไม่รู้จักเอมมี่ส่วนคือโก้เคยเจอเอมมี่ตามงานแต่ว่าไม่ได้รู้จักคุยกันส่วนตัวไม่ได้มีเบอร์เอมมี่เลยไม่ได้เป็นคนให้เอมมี่ปล่อยเพิ่งจะรู้วันนี้เนี่ยแหละว่าเขามีข่าวกับเอมมี่ด้วยอืม
ค่ะ แต่สมมติว่าถ้าเขาไม่ขอยกเลิกสัญญาแล้วขอกลับมาอยู่กับพี่โก้ล่ะคะ
ไม่นะ
เป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่คือเราดูแล้วว่าเออมีปัญหาแน่
ค่ะอืม
อืม
จะจะฝากอะไรถึงน้องไหมคะเพราะเชื่อได้เลยว่าถ้าสื่อออกไปแล้วน้องก็จะต้องได้ยินแน่นอนเพราะตอนนี้น้องก็เป็นคนของสื่อแล้วใช่
เพราะว่าเขาก็เริ่มมีแฟนคลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็อยากให้เขาเนี่ยก็คือมายกเลิกสัญญากันด้วยดีดีกว่าอะไรเงี้ยพี่โก้ก็เรียกร้องไม่ได้เยอะก็ขอแค่สามหมื่นก็จบก่อนที่จะถึงศาลดีกว่าเพราะว่าถ้าถึงศาลแล้วมันก็น่าปวดหัวศาลท่านก็คงไม่ได้ขู่หมายถึงว่าพูดตรงๆเลยว่าจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดถึงศาลศาลก็ต้องบอกว่าให้คุยกันเองดีกว่าไหมให้ยอมความกันมาอีกเพราะเจอมาแล้วไงเราไม่ได้ขู่แต่หมายถึงว่าก็เนี่ยถ้าเราตกลงกันเองได้ว่าโอเคน้องมายกเลิกด้วยดีนะน้องจ่ายค่ายกเลิกเป็นค่าเรียน
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ขู่ใช่ไหมคะ ค่ะ
acting ค่าอะไรค่าใช้จ่ายพี่โก้ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จบกันไปก่อนแล้วคุณจะไปอยู่ เอ็กแซ็กท์ คุณก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเชียร์คุณด้วย
พอพี่โก้มีข่าวกับเด็กแบบนี้พอต่อไปพี่โก้ทำโมเดลลิ่งเนี่ยใครจะกล้ามาสิ่งกับพี่โก้พี่โก้กลัวไหมคะเรื่องนี้
ฮะ มีแต่คนด่าในเน็ตอย่างเงี้ยเยอะมากเลยใครจะไปเซ็นกับมันอีกจะมีคนคุยกับมันอีกเหรอแต่คือ
ค่ะ เพราะเหมือนตอนนี้เหมือนนักปั้นบางคนก็ก็มีเด็กที่ดึงเข้าช่องแล้วเขาเป็นการันตีตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่
เข้าใจ นี่ไงก็มีเด็กเซ็นก็ช่องนี่ไง <laughs> คือเราก็มองว่าข่าวมันก็คือข่าวบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าข่าวก็คือข่าวแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ทำใจอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ แต่คดีเก่าๆเรื่องขึ้นศาลสายปงสายป่านอะไรจบหมดแล้วใช่ไหมคะ
เคลียร์จบหมดแล้วครับมาริโอกับสายป่านเคลียร์จบแล้วครับ
ค่ะ เบาแล้วใช่ไหมคะ
มาริโอน้องเพิ่งขอโทษไปลงขอโทษไปเมื่อเดือนธันวา
ค่ะ
ก็จบเรียบร้อยสนิทแล้วของมาริโอ
สายป่านก็
สายป่านจบไปก่อนหน้ามาริโออีกครับ
ค่ะนะคะตอนนี้สบายใจแล้วค่ะ
ฮะ ก็ก็เหลือเรื่องเรื่องใหม่เดี๋ยวแหละ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว